สวัสดีครับทุกคนผม AT is me นะครับ กลับมาอีกแล้วครับกับการสอนเต้น K-pop Cover Dance ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านกันเราก็ยังจะติ่งแล้วก็เต้น K-pop กันใช่ไหมครับ เพลงที่ผมจะมาสอนทุกคนในวันนี้เนี่ยเป็นเพลงของหนุ่มหล่อมากความสามารถครับบอส kang daniel ของเรานั่นเองเขา comeback มาแล้วนะครับกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า 2U ครับ โอ้คนอะไรทั้งหล่อทั้งเก่งแถมยังน่ารักอีกนะครับและที่สำคัญครับท่าเต้นเพลงนี้เนี่ยสอดแทรกไปด้วยพื้นฐาน basic หลายท่าเลยผมก็เลยเลือกเพลงนี้มาสอนทุกคนเราจะได้มาฝึก basic ไปพร้อมๆกันเลยนะแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเต้นแข็งจนเกินไปเนี่ยผมก็แนะนำให้ฝึกเพลงนี้เลยครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมี groove มีความต่อเนื่องของท่าค่อนข้างเยอะนะครับรับรองว่าฝึกเพลงนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะมีความลื่นไหลแล้วก็มีความพลิ้วไหวมากขึ้นแน่นอนโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เยอะแล้วอยากเรียนกันยังถ้าอยากเรียนแล้วไปเรียนกันเลยเปิดไฟก่อน อ่ะฮะโอเคก่อนเรียนต้องทำอะไรก่อนครับกลับด้านเป็นกระจกใช่ไหมปิ้ง ทำเอฟเฟกต์เองด้วยมาเริ่มต้นครับท่อนฮุกเขาจะร้องว่า tell me ให้เราเอามือขวานะครับค่อยๆตบข้างล่างแล้วก็วนขึ้นมาที่หูแบบนี้ครับ tell me อ่ะเสร็จแล้วก็เอาทั้งสองมือของเรานะครับวางลงข้างล่างพร้อมกับย่อเข่าเบาๆเปิดเข่าซ้ายที่อยู่ด้านหลังออกไปครับ ฮึบแล้วก็ทำแขนแบบนี้แขนกับเข่ามันจะสวนด้านกันอย่างนี้นะอ่ะโอเคพอเปิดอย่างนี้ไปปุ๊บให้เรายกเข่าขวาขึ้นมาครับค่อยๆยกเข่าขวาขึ้นมาวนปุ๊บเอามือซ้ายจับมาด้วยวนจากข้างในแล้วออกมาข้างนอกแบบนี้แล้วก็กระโดดกางขาครับทุกคนโดยที่มือขวานะอยู่ข้างหูส่วนมือซ้ายดันออกไปเก็บทุกอย่างเข้ามาครับแฮะอ่ะเก็บขึ้นมาอย่างนี้ยืนตรงต่อเลยนะครับเราจะกระโดดง้างแขนแล้วก็ยกขาขวาขึ้นมา แล้วก็ตบแขนไปข้างหน้าพร้อมกับเตะขาขวาครับปังแล้วเราก็จะวางขาขวาลงแล้วก็ยกขาซ้ายแทนฮึบพร้อมกับทำแขนแบบนี้ด้วยแขนที่อยู่ด้านเดียวกับขาที่วางเนี่ยเราจะวางลงนะครับส่วนอีกแขนนึงก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้แล้วก็สลับด้านกันครับ ปึ๊บ และสลับอีกหนึ่งที่ฮะโอเคทีนี้เราก็จะสลับขาพร้อมกับเด้งนะครับแต่ว่าเราจะทำมือเหมือนเป็นบิดมอไซค์นะเด้งไปอย่างนี้ ฮึบฮึบค่อยๆลงครับ step ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเฉพาะขาก่อนแล้วกันพอเราวางปุ๊บให้เราก้าวขาขวาออกมาเลยครับขวาแล้วก็ก้าวซ้ายแล้วก็ก้าวขวาและทีนี้เราจะซ้ำขวาอีกทีด้วยการที่ดึงขาซ้ายเข้ามาอย่างนี้ครับโดดแล้วก็วางขวาโอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม1 2 3วางขวาซ้ายขวาและขวาทีนี้จะมีมือด้วยผมมือจะเป็นส่วนกันแบบนี้ก็คือเราจะยกมือซ้ายขึ้นมาก่อนมือขวาวางลงล่าง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขวาบนซ้ายล่างแล้วก็เป็น ซ้ายบนและซ้ายบนอ่าฮะทีนี้เอาขาและแขนมารวมกันนะอย่างนี้1 2 3ลง ฮึบ ฮึบตะตะตะต่อเลยเราจะกระโดดยกขาซ้ายขึ้นแบบนี้ชึบขาขวาตั้งไว้แล้วก็เอามือขึ้นมาแบบนี้ครับขึ้นมาข้างบนไว้วางขาลงนะครับพร้อมกับวางมือลงด้วยปึ๊บแล้วก็บิดเข่าซ้ายมาอย่างนี้ครับบิดเข่าซ้ายมาไปอย่างนี้ยกเข่าขวาบิดมาอีกข้างหนึ่งสวนกันแบบนี้เสร็จแล้วก็แค่เปิดออกไป2ทีอย่างนี้ครับ เปิดออกก้าวขาขวานะแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับทุกคนนี่ก็คือความต่อเนื่องของท่านะครับท่าเขาจะแบบไหลไปเลยเดี๋ยวผมจะลองร้องจังหวะแล้วก็นับให้ดูนะไปพร้อมๆกันช้าๆ7 8 ไป Tell me ตึงตึตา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  you are ตาตา you are ตึงตึงเฮ้ต่อเลยนะเขาจะร้องว่า Tell me เหมือนเดิมครับให้เราวนแขนขึ้นมาปึ๊บ แบบนี้แล้วก็เอาขาซ้ายมาไขว้ไว้ที่ขาขวานะครับแล้วก็วางลงปั้งท่าต่อไปนะครับจะเป็นการกระโดดและเราจะกระโดดตามแขนนะลองดูไปช้าๆวนแขนไปขวาก่อนแล้วก็โดดขวาฮึบแล้วค่อยๆปัดมาครับโดดซ้ายแล้วพอวนมาข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมก็โดดกลับไปขวาอีกทีหนึ่งแล้ววนมาก็โดดซ้ายแล้วก็วนอีกทีหนึ่งโดดซ้ายลองดูนะเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายและซ้ายทีนี้แขนเราก็ยังวนต่อครับวนมาเรื่อยๆพอวนมาถึงขาปุ๊บให้เรายกเข่าขวาขึ้นมาแบบนี้วนขึ้นมาแล้วมือจับแล้วก็ลงมาเฉียงแบบนี้แล้วก็ต่อเนื่องอีกครับเราจะ skip ขาไปอีกฝั่งหนึ่งนะพร้อมตบแขนอย่างนี้ ฮึบเอาขาซ้ายมาไขว้ข้างหน้าพร้อมกับดึงแขนขึ้นมาแบบนี้แขนขวาอยู่บนแขนซ้ายอยู่ล่างนะแล้วก็ดึงขาซ้ายกลับพร้อมเอาแขนมาไขว้กันครับฮึบดันตัวไปข้างหลังครับพร้อมเปิดแขนฮะโอเคมันต่อเนื่องมากเลยทุกคนทุกคนยังอยู่กับผมใช่ไหมทีนี้ก็เป็นท่าเดิมแล้วอีกนิดนึงเราก็กระโดดไปเหมือนเดิมครับกระโดดมาอย่างนี้แล้วก็ตบลงมาเอียงฮะ ยกขวาเอียงแล้วก็เปิด2ทีเหมือนเดิมฮะสุดท้ายจริงๆแล้วเสร็จแล้วเราก็จะยกเข่าซ้ายขึ้นมาแบบนี้ครับปึ๊บแล้วก็สองแขนทิ่มลงพร้อมที่จะชี้ขึ้นมาพร้อมวางขาฮะแล้วก็ทำการพยักหน้าเบาๆขึ้นหนึ่งทีฮึบเราจะถอยด้วยขาขวานะครับพร้อมกับทำการง้างก่อนง้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปิดเข้ามาถอยขาขวา แล้วก็ง้างอีกที ปิดเข้ามาถอยขาซ้ายมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮึบ ชืบปะแอนหนึ่งและฮึบโอเค จบแล้วครึ่งหลังเดี๋ยวผมทวนให้ครึ่งนี้ก็มีความต่อเนื่องไม่แพ้กับครึ่งแรกนะครับผมจบจากท่าเปิดนี้นะ7 8 Tell me ตึงตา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 อาอาตาดาดาอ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 า เป็นไงท่าเขาแบบต่อเนื่องมากเลยเนาะทีนี้ครับผมเราต้องเพิ่มความต่อเนื่องอีกก็คือเอา part แรกกับ part 2มารวมกันครับทุกคนก็ลองค่อยๆจับจังหวะไปนะครับให้มัน flow ให้มันต่อเนื่องเนาะ6 7 ไป Tell me ตึงตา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 อาอาตาตา Tell me ตึงตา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  ตาตา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทั้งเต้นทั้งร้องนี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนฝึกจนรู้สึกชินแล้วอยากจะลองเข้าเพลงนะครับก็สามารถไปดูข้างบนนี้ได้เลยนะครับผมทำไว้ให้แล้วทั้งแบบไม่ mirror และแบบ mirror นะลองไปเลือกดูได้ตามใจชอบเลยนะครับโอเคเรามาพูดคุยตอนจบ โอเคครับทุกคนเพลงนี้มันมีความต่อเนื่องแล้วก็ความไหลลื่นมากเลยนะอาจจะยากนิดนึงในตอนแรกที่เราจะเอาท่ามาร้อยเรียงกันนะครับผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกได้แล้วเนี่ยมันช่วยได้มากเลยนะครับในการที่แบบเราจะจัดระบบสมองของเราให้แบบร้อยเรียงท่าเข้าหากันนะนึกออกใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ a.t is me ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนอกจากจะทำคอนเทนต์ลง YouTube แล้วผมก็ยังจะมีไลฟ์สดพูดคุยใน IG บ่อยๆนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเมาส์มอยกันได้นะครับที่ a.t.is.me นะผมมาคุยกันเยอะๆเนาะอ่ะวันนี้ผมไม่กลัวเวลาทุกคนแล้วผมรู้ว่าทุกคนจะวนกลับไปเต้นใหม่นะครับก็ค่อยๆฝึกไปนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปท้อนะครับผมมันต้องใช้เวลานิดนึงของแบบนี้โอเคไปเต้นกันแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย เจอกัน